เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกมในเว็บ พี แอล เค นะฮะ ซึ่งเป็นการสู้กันระหว่าง redghot แล้วก็ Book Sheet นะ Book Sheet นะฮะ ซึ่งเป็นโปรแกรมหมากรุกไทยทั้งคู่ แต่ redghot นี่เป็นโปรแกรมที่โคตรเซียนนะฮะ redghot ตอนนี้คะแนน เอ่อกำลังเลื่อนหาอยู่นะครับ สองพันสามร้อยหกสิบแปด สถิติทั้งหมดของ redghot ในตอนนี้นะฮะ ชนะ สองพัน บวกนะฮะ สองพัน เกมนะฮะ ชนะรวดครับ โอเคครับ มาติดตามเกมกันต่อ ตอนนี้ redghot เปิดม้าขึ้นมา บุ๊กชีนะฮะ โยนโคนลงไป redghot เอาเรือมากดโคนไว้ redghot ใช้ม้าขึ้นไป โดนลุกเข้าไปหนึ่งทีครับ จังหวะนี้ สีดำเอาขุนหลบ สีขาวโจมตีด้วยคนต่อเนื่อง สีดำใช้เรือลงมา สีขาววนม้าก่อน สีดำเอาโคนไปผูกกับเบี้ยไว้ สีขาวกดขุน ขุนต้องหนี สีขาวใช้โคนมากดดันต่อเนื่อง สีขาวโยนโคนขึ้นมาอีกครั้ง สีดำเอาเรือมาลุกครับ สีขาวเดินขุนหนี เอาเรือมากดดันม้า ม้าวิ่งขึ้นไป สีดำเอาเรือลุก สีขาวเอาขุนหลบ สีดำเรือลุก สีขาวขุนหลบ โยนเม็ดลงมา เอาโคนไปป้องกันขุนไว้ โดนลุกเข้าไปหนึ่งที โยนเม็ดขึ้นไป สีดำใช้โคนมาผูกโคน สีขาวเอาโคนมาลุกและเอาเรือไปกดขุนไว้ สีขาวกดดันต่อเนื่องด้วยเม็ด สีดำใช้เรือลุกยื้อจังหวะไปก่อน สีขาวหลบขุน สีขาวลุกเข้าไป สีดำหลบขุนอีกแล้ว สีขาวกินสองต่อหนึ่งอะ สีดำไม่กินครับ เอาโคนขึ้นมา มากดจะกินโคนอีกแล้วฮะ สีขาวหลบขุนครับ สีดำลุกล้อไปก่อน สีขาวใช้ม้ามาปิดขุนไว้ สีดำกินทันที สีขาวลุกกินโคนฟรีไปอีกหนึ่งตัว สีดำพยายามจะหนีขุนครับ สีขาวเรือมาลุก แล้วก็ลุกเข้าไปอีกหนึ่งที สีดำหลบขุนวนๆเวียนๆนะ สีขาวใช้เรือลุกไปอีกหนึ่งที และกินเบี้ยลุกไปอีกหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้หมากสีขาวมีกำลังหมากมากกว่าแล้ว สีขาวจะกินเบี้ยให้ได้ สีดำไม่ยอมให้กินเบี้ยครับ สีขาวคือ redghot ส่วนสีดำคือ bookชีสนะฮะ ตอนนี้นิ่งไปสักพัก ไม่มีการขยับเขยื้อนครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ สีขาวใช้เรือมารบ สีขาวได้ขนหลบ สีดำใช้เรือมาจะกินม้า แต่มีเรือเรือคุมอยู่ สีขาวกินลุกเข้าไป สีขาวใช้ม้ามา ขุนดำก็เดินยึกยักยึกยักไปมานะฮะ จังหวะนี้ สีขาวใช้เรือมารบ สีขาวเดินขุนสีดำเดินเรือลุก สีขาวใช้เม็ดปิด สีขาวจะเข็นเบี้ยไปไงหรือเปล่า สีดำใช้เรือลุกล้อไปก่อน เพื่อยื้อจังหวะนะฮะ สีดำเอ้ยสีขาวยังไม่หงายครับ สีขาวเอาเรือมาลุกที่ตาด้านขวา ขุนตกลงไปข้างล่างแล้ว สีขาวใช้ขุนกดดันต่อเนื่อง สีดำใช้เรือมาบล็อกเอาไว้ สีขาวใช้ม้าลงมาอีกตัวหนึ่ง สีดำเดินเรือที่หนึ่งอะเดินเรือไปมากันตาเรือลุกไม่ให้ขุนลงไปข้างล่าง สีขาวใช้เบี้ยลงมา สีดำโยนขุนลงมาข้างล่างแล้ว สีขาวลุกไปหนึ่งที สีขาวเอาม้ามา สีขาวใช้ขุนไปกดดันต่อ โยนเรือให้กินจังหวะนี้ เกมมันไวมากครับ แล้วก็เรียบร้อยประเด็จศึกไปครับ เรามาดูเกมที่สองกันต่อ สีขาวเปิดเบี้ยแล้วก็เปิดม้านะ เปิดม้ากัน สีดำเหมือนจะเป็นม้าโยงขวาหรือเปล่า สีดำเป็นม้าโยงขวานะ ส่วนสีขาวจะเป็นยังไง ก็เปิดรูปหมากกันไว้ปกติครับตอนนี้ สีดำเป็นม้าโยงขวา สีขาวกินตัดเข้าไป สีดำดึงกลับกลับมาครับ สีดำเอาเบี้ยกิน สีขาวใช้เม็ดกิน เอาละม้าเทียม วี เอส ม้าขวา เล็กโกดเดินเบี้ยขึ้นไป บุกชิ้นหลบขุนมาตาหนึ่งเล็กโกดใช้โคน สีดำใช้เบี้ย บุ๊กชีสใช้เรือมากดขุนไว้ เลโกดก็ใช้เรือกดขุนเช่นกัน อย่างนี้ เอาเรือมากดดันกันไปมานะ สีขาวบุกด้วยเบี้ยด้านขวา กินแลกกันไป สีดำต้องหนีมา สีขาวเอาเรือมาคุ้มกันเบี้ย สีดำเอาเรือมากดหน้าโคน สีขาวเริ่มวนมาแล้ว สีขาวเหมือนจะมีซัมติงในการซ้อนเรือหรือเปล่า แทงเบี้ยขึ้นไปไล่มา ม้าหนีขึ้นไปด้านล่าง สีขาวใช้ม้ากลับมา สีดำยังยึกยักยึกยักอยู่ในแดนตัวเองนะฮะทั้งคู่ ยังไม่มีใครทะลวงขึ้นไป ใครจะเปิดฉากก่อนกันนะฮะ มันรอจังหวะอะไรหรือเปล่า มีการซ้อนเรือทางด้านขวา ส่วนสีขาวซ้อนเรือตรงนี้ สีขาวเอาเรือมากดขุนไว้เกาะ สีขาวเดินเรือมา สีดำโยนเม็ดมาแลกแล้วครับจังหวะนี้ เอาละฮะ ต้องมีการไฟกันเกิดขึ้น สีขาวใช้เม็ดเดินขึ้นไป สีดำใช้เรือมาซ้อนเรือ สีดำโยนเรือมาต่อเรือแต่สีขาวโคนบล็อกไว้ แล้วก็เอาม้ามาจับกินเรือ เรือต้องหนีกลับไป ม้าถอยลงมา ม้ากินเบี้ยนะ กินสองหนึ่งในจังหวะนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อะ ม้าแลกกับเบี้ย ไม่รู้ว่า สีขาวใช้เรือมากดหน้าขุนไว้ สีดำขู่จะเหมือนจะกินสองหรือเปล่า โอ้ยแจ้งโทรศัพท์ผมก็เยอะจังนะ ขอขออภัยคนดูด้วย ใช้ม้ากินม้ากันไปครับจังหวะนี้ สีดำเอาเรือไปป้องกันเบี้ยไว้ก่อน สีขาวใช้โคนลงมา แย่เบี้ยให้กินฟรีฮะ แล้วไปกินเบี้ยฟรีทางด้านซ้าย สีดำนะครับ ขึงเรือจังหวะนี้ สีขาวก็กินเบี้ยคนละตัวกันไป สีดำโยนโคนลงมา สีขาวใช้ม้าขึ้นไป สีดำจะกินฟรีม้าแต่ม้าหนีไปก่อน เรือแลกม้าคงไม่คุ้มเท่าไหร่นะจังหวะนี้ สีดำจะกินโคนกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เกมนี้ผมก็คงบรรยายอะไรไม่ได้มาก เพราะว่าโทรศัพท์ผมก็ มันน่าจะช็อต เสียงน่าจะช็อตนะฮะตอนนี้ ใครจะอยู่ใครจะไปก็เดี๋ยวว่ากันไปครับ จบเกมนี้ก็คงจะต้องเลิกไลฟ์แล้วนะครับ เพราะว่า แบตผมมันจะหมดแล้ว ก็ดูกันเกมกันไปเงียบๆไปก่อน โอ้โห เลโปรแกรม redghot นะ เหลือสิบห้าทีจะไล่จนหรือเปล่า เรามาดูกัน เรียบร้อย